ในพื้นที่ลุ่มน้ำลำพะยังที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะเป็นพื้นที่ที่เคยประสบกับปัญหาภัยแล้งแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ทุรกันดารด้วยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะได้ทรงทอดพระเนตรเห็นความยากลำบากของเกษตรกรในพื้นที่ก็เลยมีโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นนะคะเป็นโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนค่ะเพื่อช่วยลดความยากลำบากนะคะแล้วก็ ยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีของเกษตรกรในพื้นที่ด้วยติดตามจากรายงานพิเศษนี้ค่ะ
ทั้งแห้งแล้ง กันดารและยากจน เป็นความลำบากของชาวอีสานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดพระเนตรเห็น ครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังลุ่มน้ำลำพะยังจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ในการนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทาน พิจารณาวางโครงการและก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบน ความจุน้ำ สามล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตร ที่อำเภอเขาวังจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อจ่ายน้ำให้พื้นที่เกษตรกว่า สองพันห้าร้อย ไร่ โดยทรงมีพระราชดำริรับสั่งให้ทางกรมออกแบบระบบชลประทานเป็นระบบท่อใต้ดิน ที่รับน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำที่อยู่บนเขา ให้น้ำไหลผ่านท่อไปยังหัวจ่ายที่กระจายอยู่ในชุมชนและพื้นที่การเกษตรด้านล่าง โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า และขุดสระเก็บน้ำประจำไร่นาตามความต้องการของชาวบ้านตามทฤษฎีใหม่ เพื่อขยายพื้นที่รับน้ำชลประทานให้กว้างยิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทรงมีรับสั่งให้สร้างอุโมงค์ผันน้ำลอดใต้ภูเขาจากจังหวัดมุกดาหารมายังจังหวัดกาฬสินธุ์ความยาวกว่า เจ็ดร้อย เมตร เพิ่มปริมาณน้ำให้พื้นที่เกษตรถึง หกล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตร ขณะนี้ผมอยู่ที่ปลายอุโมงค์ลำพะยังภูมิพัฒน์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำพะยังตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ โดยเป็นลักษณะของอุโมงค์ผันน้ำครับคุณผู้ชมจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ผันน้ำมายังพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อที่จะนำน้ำนั้นมาหล่อเลี้ยงให้กับราษฎร ให้พวกเขาได้มีน้ำกินน้ำใช้และเพื่อการเกษตรตลอดทั้งปีครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับราษฎร หนึ่งพัน ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่เกษตร หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ ทำให้ชาวภูไทย ซึ่งเป็นชาวบ้านพื้นถิ่นที่ในอดีตต้องขุดหาหัวมันกินประทังชีวิตในปีที่ฝนไม่ตก มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็ขอบคุณองค์ในหลวงมากครับที่ท่านที่พระองค์ได้ให้ ถือว่าให้ชีวิตใหม่กูก็กลุ่มเกษตรกรในเฉพาะพื้นที่ตรงตรงตรงนี้นะครับถ้าที่ได้รับผลประโยชน์ก็เห็น รายได้นี่เพิ่ม จากจากที่เรา แต่ก่อนถือว่าขัดขัดสนทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็ถือว่า มีรายได้สูงครับ
ห่างไปไม่ไกลยังมีโรงเรียนสอนเกษตรกรขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่ที่ศูนย์ศึกษาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ถือเป็นแบบจำลองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ใช้ทดลองแก้ปัญหาและศึกษาวิธีการพัฒนาภูมิภาคนี้ได้อย่างเหมาะสมมีการนำผลการวิจัยมาเผยแพร่เป็นตัวอย่างให้ราษฎรนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรประชาชนสามารถเลือกเรียนรู้ได้หลากหลายสาขาอาชีพทั้งเกษตรประมงน้ำจืดอุตสาหกรรมในครัวเรือนและปศุสัตว์ อย่างสัตว์เศรษฐกิจสามดำคือไก่ดำหมูดำและวัวดำภูพานก็เป็นผลผลิตขึ้นชื่อของที่นี่หลังจากชาวบ้านมีน้ำมีความรู้ในการประกอบอาชีพแล้ว พระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลยิ่งกว่าด้วยการรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรทั้งข้าวผักผลไม้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สามเต่างอย
เมื่อก่อนถ้าเทียบเมื่อ ห้าถึงสิบ ปีที่แล้วเนี่ย โอกาสคนงานอีสานเนี่ยจะชอบไปทำงานต่างถิ่นก็คือกรุงเทพนะปัจจุบันก็กลับมาแล้วก็มีคนรุ่นใหม่อย่างเช่นจบม หก ถ้าไม่ศึกษาต่อก็เข้ามาทำงาน หรือคนที่ สามีทำทำเขาเรียกปลูกพืชให้โรงงานหลวงภรรยาก็เข้ามาโรงงานมีอาชีพเสริมเข้าไป นอกจากทำนา คือมองภาพรวมคือดีขึ้นสำหรับคนในพื้นที่ค่ะ
อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้ปลูกมะเขือเทศหลังฤดูการเก็บเกี่ยว ปัจจุบันมีไร่มะเขือเทศรอบพื้นที่กว่า สองหมื่นสามพัน ไร่ จนกลายเป็นเส้นทางสายมะเขือเทศ หรือ Tomato Belt ซึ่งในฤดูมะเขือเทศจะมีการรับซื้อถึงวันละ สามร้อย ตัน และแปรรูปเป็นซอสและน้ำมะเขือเทศภายใต้แบรนด์ดอยคำ โดยสินค้าทั้งหมดมีการผลิตถูกต้องตามหลักโภชนาการ ได้รับการการันตีผ่านตรามาตรฐานจากองค์กรต่างๆ และจัดจำหน่ายให้กับคนไทยในราคาที่เป็นธรรมนี่เป็นส่วนหนึ่งของพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์นักพัฒนาที่ทรงทำงานหนักเพื่อความอยู่ดีกินดีของพระสกนิกรชาวไทยทุกคน